เอาละครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม พบกับการทดสอบวัดกันระหว่างสเปคเดิมทุกอย่างที่ผมใช้เนี่ย เคยใช้ CPU R7 9800X3D นะครับ ถอดเปลี่ยน นะครับ ผมมาใช้เป็น Ryzen 9 หรือว่า R9 9950X3D แทน สเปคที่ผมใช้ก็ก่อนหน้านี้เคยใช้อะไรก็ใช้เหมือนเดิม CPU ชุดน้ำเมนบอร์ดเคสเคิร์ด การ์ดจออะไรเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างครับ จอเหมือนเดิมทุกอย่างเล่น 4K เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วเซตค่าเดิมผมจะไม่ปรับอะไรเปลี่ยน ผมจะลองเปิดคลิปเก่าที่เคยใช้ R7 9800X3D ในการทดสอบการ์ดจอ นะครับ ดูซิเฟรมมันได้เท่าไหร่อันเก่ามาเปิดดูกันก่อน แต่ก่อนเปิด นะครับ ให้ดูกันก่อนว่าใช้จริงๆนะครับ นี่ก็คือ Ryzen 9 9950X3D นะครับ 16 core 32 thread ตามนี้ บอร์ดเบิร์ดแรมเริ่มทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ตามไอ้เครื่องนี้เนี่ย ที่ผมทำไว้เนี่ย ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้น CPU เปลี่ยน frame rate ดีขึ้นไหมอย่างไร มาดูกันนะครับ ดูจากคลิปก่อนเลย ดูจากคลิปเท้าความกันก่อนไป ยังไม่มีอะไรใหม่เนาะไม่มี multi frame gen สักทีนะครับ น้องลิงสงสัยไม่เอาแล้วมั้งเนี่ย
บ่นบ่นบ่น
Frame Generation เปิดครับ Ray เปิดครับ
ปรับสุดหมด
Ray สูงสุด Very High นะครับ
ปรับสุดเลยครับ
Custom แบบ Cinematic ครับผม
Cinematic ครับ
ทั้งหมดคือสุดแล้ว
สุดครับ
จะเป็นอย่างไรน้องลิง
frame rate เดี๋ยวดูข้างบนนะครับ
นะครับ driver ล่าสุดวันที่ 6 เดือน 3 2568 แล้วนะครับ ผมเพิ่งอัปเดต
มาดูกัน
driver ตัวล่าสุดเมื่อวานด้วย
ข้างบนนะครับเพื่อนๆรอดู
นะครับ ที่เข้ามาใส่ให้กับ 5070 ที่เปิดตัว
MSI Afterburner ข้างบน
จากในคลิปแอบเห็นราคา 9070 XT ราคาดี
ขั้นนั่นแหละ
แรงแรงไล่เลี่ย
นั่นแหละ
5070 Ti ด้วย ราคา 3 ต้น resale ผมเห็นละ 29 3 ต้น
ขายของให้เขาด้วย
ASUS เจอ 3 ในหน่อยๆ
ขายของให้เขาด้วย
เบน ทั่วๆไปครับ 2 7 2 8 2 9 3 7
อย่างนั้นเลย โอเค
แรงไล่เลี่ย 5070 ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าพูดตรงๆ คุ้ม แต่ถ้าเล่น Ray เน้นภาพแบบจริงจังชอบภาพที่แตกต่าง การ์ด NVIDIA ให้คุณได้ เพราะว่าปรับ
ใช่
Ray Tracing แสงเงาฝุ่นควัน มันจะมีความแตกต่างกับทางด้าน AMD อย่างชัดเจนนะครับ เรื่องเฟรม
ปิดสวยปิดขายการ์ดให้
แม้ว่า AMD จะเป็น gen แรกที่มี Ray Tracing
NVIDIA เฉย
พูดตรงๆ แต่มันยังทำได้ไม่ดี NVIDIA มา 2 gen แล้วเนาะ2 gen ละ ที่แบบ Ray จริงจังอะไรเงี้ย2 gen ป่ะไม่แน่ใจนะ แต่มากกว่านั้นก็ได้จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจอีกแล้ว โอเค
อ่ะ จะเป็นอย่างไร
มาดูกันครับ เราดู
5070 Ti น้องลิงไปครับ
frame rate น้องลิงแบบสุดทุกอย่างนะครับ
Apply Graphic Confirm
Apply Confirm ครับ
อ่ะ ได้เฟรมเท่าไหร่ครับ
นี่คือตอนที่ใช้ CPU
frame rate 60 กว่าเล่น
R7
70 แล้วนะครับ
9800 X3D 70เศษ
เปิด Frame Generation มาแล้ว 60 กว่ามี 70 เล่นได้ครับลื่นเลยเนี่ย
ลงบนนะ ลงบน
5070 เอาอยู่ อย่างที่ผมบอก 5070 Ti นะครับ ตัวที่เล่นอยู่ ใครที่อยากเล่น 4K แนะนำเพราะว่า มันเอา 4K อยู่ทุกเกมแหละนะครับ สำหรับคน ที่กำลังตัดสินใจอยู่ยังไงดีวะ
frame rate จะเฉลี่ยประมาณ 60 กว่า 70 แตะนิดๆหน่อย
9070 XT ก็เป็นคำตอบที่ดี
ผมเห็นวิ่งอยู่ประมาณ 60 กว่าๆมี 50 นิดๆ 60 กว่าๆ70
5070 Ti ก็เป็นคำตอบที่ดีแต่ว่า
นิดๆสวิงอยู่ 50 60 70 นะครับจำไว้
5070 Ti คุณจะได้ Ray Tracing แบบปรับสุดและเฟรม นิ่งนะครับ แรมใช้ไป 18 กิกนะครับ แรม 20 กิกเริ่มหวั่นไหวแล้วสิท่าใครมี
เดี๋ยวผมลองกอเลย
คุมอุณหภูมิได้ดีมาก แถวนั้น สวิงสวิงนะไม่นิ่ง
วิ่งส่วนใหญ่จะประมาณ 50 ปลาย
5070 Ti
อ่ะโอเคเราดูคลิปไปแล้วนะครับตอนที่ผมใช้ Ryzen 7 นะครับผม 9800X3D ตามบนเลยนะครับตามข้างบนนี้เลยก็คือ 50 กว่า60 หน่อยๆมีแตะ 70 นิดๆหน่อยๆอ่ะมันลองของจริงกันว่าเล่นจริงตอนนี้จะเป็นอย่างไรมาเข้าเกมนะครับ continue ที่เดียวกันเลยนะ อุ๊ย ยังไม่ได้เล่นอันนี้เฟรมนิ่ง มันก็จะเกินไปปะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับ50 กว่าวิ่งกลางๆอยู่60นิดๆมีแตะ70เล็กน้อย มาดูกันครับ CPU ตัวนี้เปลี่ยนแล้ว เป็น R9 นะครับ 9950X3D นะครับ เลขมงคล ซื้อแล้วรวย มา setting ผมไม่ได้โกหกนะไม่ได้มีการขายของอะไรสิ้น ทุกอย่างปรับเหมือนเดิม DLSS Frame Gen เปิดอ่ะ Ray ยังไม่ได้เปิดมาเปิด Ray เมื่อกี้ตกใจตกใจ ตกใจกันละ ยังไม่ได้ปรับไว้ ไอคลิปเมื่อกี้ปรับสุดทุกอย่างนะครับ โอเค50 DLSS on Frame Gen on Ray Ray แบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ ตั้งเป็น Cinematic ทั้งหมดติ๊ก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 จะเป็นอย่างไรกด T confirm โป๊ะ ไม่คิดจะเบาเลยเหรอ ฮะ เมื่อกี้ว่าเซอร์ไพรส์แล้วเลขทำไมขึ้นนะ ฮะ อีกครั้งหนึ่ง ในหน้า option ตั้งสุดนะครับ มีอย่างอื่นไหม DLSS Frame Gen เปิด Full Ray Very High สูงสุดแล้วนะ Cinematic ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกด T Apply Confirm ไปดูเฟรม นี่คือพลังของ Ryzen 9 9950X3D เหมือนฟินอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่เคยสัมผัสเกมลิงที่เฟรม100กว่า มาก่อนในการปรับสุด มันให้ได้แล้ว กับ Ryzen 9 นี่มันชนะขาดลอยเลยนะ จากตอนแรกที่เรา เห็นไหมครับผมไม่ได้โกหกเลยนะเพื่อนๆ ตั้งทุกอย่างสุดเหมือนกัน CPU สเปคเดียวกันหมดเลย บอกเลยว่า CPU สเปคเดียวกัน ไม่ใช่สิ ชุดอื่นๆ สเปคเดียวกัน CPU คนละตัวเท่านั้นเอง ลิ้นพันละ ทำคลิปตี 2กว่าไปแล้วสมอง ทำคลิปตี 2กว่านะครับเนี่ย ตื่นเต้นกับตัวเลขนะครับ อีกครั้งหนึ่งปรับสุดทุกอย่างเหมือนกันจอที่ผมใช้ test อันเดิมแรมอันเดิม นะครับการ์ดจอตัวเดิมเมนบอร์ดตัวเดิมชุดน้ำพาโนรามา360ตัวเดิมนะครับ มีอะไรอีกเคสตัวเดิม ไมค์ที่พูดก็ตัวเดิมนะเนี่ยไมค์ที่พูดอยู่ <laughs> CPU คนละตัวอย่างเดียวนะครับจาก R7 9800X3D นะ มาเป็น R9 9950X3D โลกเปลี่ยนเลยว่ะ จาก frame rate ที่ต้องมารุ้นว่าจะได้เท่าไหร่วะจะ40ไหมว่า50เมื่อกี้ เราทำให้เห็นแล้วที่ YouTube ว่า frame rate มันเท่าไหร่ที่ผมบันทึกไว้ จาก R7 9800X3D ตอนนี้ R9 9950X3D 100กว่า 100กว่า 100กว่าบางจังหวะอาจจะมี90กว่าแต่แรงมากโอ้โห clock CPU อุณหภูมิอาจจะสูงกว่าตอนเป็น R7 9800X3D นิดหน่อย แต่รับได้อยู่ในช่วง70 ต้นๆผมสังเกตอยู่เวลา test ผมพยายามจะวิ่งในที่เดิมๆที่เราเคยทำ
ขอบอกครับ วิ่งเฉลี่ย100กว่า ปรับสุดและ 4K มีคนบอกว่าจริงหรือเปล่า เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง 4K จริงไหมเนี่ย 4K ปรับสุด VSync ปิด เปิดก็ได้ไม่ต่างกัน จัดเต็ม มีอะไรอีก ปรับสุดแล้ว เอา นุ่มกว่าเดิมอีกไหมเนี่ย โอ้โห นุ่มเลยคราวนี้โอ้ นุ่มเนียนลื่นไหลตีเฉลี่ยแล้ว100ต้นเลย จาก frame rate ที่วิ่ง 50 นิดนิด60 เฉลี่ยแล้วประมาณนั้นกว่าๆแต่ 70 เล็กน้อย อันนี้100กว่า มี120กว่าให้เห็น และนี่คือชนะขาดกับ CPU Ryzen 9 9950X3D ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ขอบคุณครับ ไปแล้ว เจอเกมอื่นต่ออุ้ย สุด